สวัสดีครับ ผมชื่อนิวครับ แต่มีคนนึงชอบเรียกหนูนิว ก็เลยเป็นหนูนิวครับ
สวัสดีครับ ผม natasitt netsiraphop มานิธิคุณครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อ
รีบพูดดิ
เดี๋ยวนะ ผมจำชื่อตัวเองไม่ได้ผมขอนึกก่อน
เออ นี่เขาเป็นบ้าหรือเปล่าครับ
พี่เน็ตอย่าเล่น
ไม่ พี่เนท
พี่เนทอย่าไปแกล้งไอ้ยิมมันดี
พี่เนทก็
ผมจำได้ว่า
เออ พี่เนทอาจจะไม่ค่อยชินไง
ตอนที่ผมเกิดมา ผมมาจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ชื่อเผ่าพันธุ์ว่าดูมันดิ มีหัวหน้า เป็น cosmic ไม่ใช่เป็น being ระดับ cosmic ชื่อว่าพี่ออฟ
อ่า
แล้วก็ส่งมาที่นี่
อ๋อ
อ๋อผมจำได้แล้วผมชื่อยิมครับ
โอเคครับทุกคนโอเคครับ นี่เราจะทำอะไรต่อครับน้องเจมส์
เอ้ย พี่อยากเต้น TikTok อ่ะ
เต้น TikTok เหรอ
เออ
พี่เจมส์นิวอยากเต้นเพลงเนี้ย นิวอยากเต้นเพลงที่รักที่รักอะนิวอยากเต้นกับเฮีย
เออ เฮียซีไม่อยู่เฮียเจมส์ศูนย์ได้ก่อนได้ไหมครับ
อ๋อเฮียไม่อยู่
อะไรครับคุณเจมส์
พี่เนทไม่ต้องพูดได้ไหมอ่ะไม่ต้องพูด
พี่เนทพี่เจมส์ เฮียเห็นปะเนี่ย เฮียเห็นไม่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรนะคุณนิว
พี่เนทกอดกับยิมไหม
ไปอยู่คนเดียวเลยไป
งอนแล้ว
เฮ้ย พี่เนทง้อเร็ว
อ่า
เออ ยิมงอนแล้วเนี่ย
ไม่ง้อหรอกเดี๋ยวก็หาย
เออไม่ต้องงอ
อันนี้เล่นตัวเอง
เอาหลุด character เหรอ
เอออ่ะตอน เจมส์จะได้อ่าน TikTok ไหมเนี่ยพี่เนทอ่ะเสียเวลาหมดเลย
งั้น น้องเจมส์ต้องสอนพี่นะครับ
เอางี้เดี๋ยวนิวไปนั่งตรงนี้ให้เดี๋ยวให้พี่เจมส์กับพี่เนทนั่งด้วยกันไหม
ได้เลยครับ
ได้ เดี๋ยว พี่เนทฉวยโอกาสขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้พี่เนทก็จำไม่ได้หรอกครับว่าปกติพี่เนทก็เป็นอย่างเงี้ย
พี่เนทไม่รู้ตัวเลยอะครับ เพราะว่ามันทำแล้วเคยชินนะครับ
จ้า
อันนี้
ไม่เป็นเจมส์สูอยู่เจมส์สูอยู่
โอเค
แล้วยังไงอะ
จะเต้นอยู่ไหมครับ
เจมส์สูถ่าย TikTok ให้พี่ได้หรือยัง
อ่ะพี่ออฟก็เรียกจังเลย
ยอมเรียกทำไง
เรียกจังเลยแต่ว่า ยิม สอนเต้นหน่อยดิได้ข่าวว่าเพลงอะไรน่ะ Bang Bang อะไร
Bang Bang เหรอ
Bang Bang มันฮิตนะช่วงนี้
ชีแบงบ้าเฮีย
ชีแบง
เฮียเล่าให้ฟังอยู่ชีแบง
ไหนสอนเจมส์เต้นหน่อยดิ
นี่เดี๋ยวยิมสอนทุกคนเต้นนะ
ยังไงอะ
มันจะร้องว่า ชีแบงชีแบง
ชีแบง
ชีแบงไม่ใช่
เดี๋ยว
พูดเฉย
แต่เท่าที่รู้มูยิมเต้นพิ้วกว่านี้นะ
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
คือนี่มูยิมต้องดูเจมส์สุนะ
ในน้องเจมส์ลองเต้นให้ดูหน่อยครับ
ร้องให้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะสอนท่าเต้นนะทำแบบนี้ชีแบง
ชีแบง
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 แล้วก็ตะละแลดนะตะละแลด สองรอบ
สองรอบใช่ไหม
แล้วก็อีกท่าหนึ่งชีแบง
ชีแบง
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 แล้วก็ตะละแลดแต๊ดนะ สองรอบโอเคทุกคนพร้อมยัง
โอเค
เดี๋ยวเราร้องให้นะ
โอเค
เจมส์ก็ตั้งกล้องสิ
อ่ะพี่ออฟ
เดี๋ยว สี่คนน่ะ ไม่น่าจะพอพี่ว่าพี่อยากได้5 คน
อุ้ย
อ๋อพี่ออฟอยากได้เด็กใหม่เหรอครับ
เอา
ใครอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะอยากรู้จักจังเลยอ่ะ
พี่ออฟบอกเพิ่งมาใหม่ปะ
เฮ้ย ชื่ออะไรอะเรา
ยืนขึ้นน่าจะมืด
ครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อติวเตอร์ครับ
อ้าว แล้วติวเตอร์มาจากไหนเหรอครับ
มาจากน่านครับ
อ๋อก็มาจากเหนือเหมือนยิมเลยดิใช่ปะ
มาจากน่านได้ยังไงเห็นมาจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาเมื่อกี้นี้เลยเนี่ยมาจากน่านเนี่ยบอกมาจากน่าน
ก็นั่งรถมาจากน่านแล้วก็มานั่งรอตรงนี้
อ๋อเป็นคนน่านอย่างนี้น่าจะคุยกับยิมได้ดีเลยป่ะเพราะยิมก็เป็นคนเชียง
ไหนคุยกันอาจจะไม่เข้าใจมองตากันให้ดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย ปกติแบบส่งสัญญาณ
พี่ไม่โอเคดี
อะไรเนี่ยใครเนี่ยใน
เอาพี่สวัสดีครับ พี่ป๊า
เอาพี่สวัสดีครับ
พี่
น้อง